สิ่งของผิดกฎหมายเราก็ต้องโดนจับอ่ะ ตำรวจปล่อยผ่านไม่ได้หรอกสวัสดีครับลุง
ครับพี่ ดีครับ
ปั่นกลางค่ำกลางคืนปั่นจักรยานไปไหนเนี่ย
เข้าไปเอาข้าวข้างในซอยบ้านมาแล้วออกกินครับผมอยู่นี่ครับบ้านน้ำท่วมนี่ตรงเนี้ยครับข้างในเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่ไหนครับ โอ้ครับ
เนี่ยเข้าไป
โอ้ก็นึกว่าปั่นอะไรไปกลางค่ำกลางคืน
เข้าไปแล้วกลับมาพี่ครับผมต้องเดินทางนี้มันตื้นกว่าที่เขาบอก
นี่นี่อะไรอ่ะ
นี่ถุงอะไรเนี่ย
อะไรครับ ฮะ
เปิดดูได้ไหม
อะไรพี่
เปิดถุงดูนะ ถุงใคร
ไม่รู้พี่ผมมาเจอข้าวกับขวดน้ำมากิน
เมื่อกี้ผมเห็นถือถุงอันนี้อยู่
นี่พี่
มีอะไรไหมมีสิ่งของผิดกฎหมายไหม
ไม่มีพี่เข้าไปเอาข้าวดิพี่เข้าไปในบ้านนี่
ตุ้มไป เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นถือถุงนี้อยู่เนี่ยมีอะไรไหม
ไม่มีพี่ ทางนี้มีรายได้แย่เนี่ยวันนี้วันมันไปขอแน่ตรงนี้หมามันกัดพี่ดูดิ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่
ตรงเนี้ยพี่เข้าไปได้เลยเนี่ยท่านตรงนี้นะจะจุกก็ได้
มีมีของปะ
มีของไหม
ฮะ
มีของปะ
ฮะ
มีของไหม
มีของไหม
ไม่มีครับพี่ผมอะ
แล้วในนี้มีอะไร
ไม่มีครับมีแค่นั้นแหละมีแต่เรื่องมีอะไร
เสพยาไหม
อาเทพนะแม่พี่
มีของมาไหม
ไม่มีพี่หมูแย่นะตังยังไม่มีตอนนี้เพราะบ้านไปดูบ้าน
เทพนะแม่พี่ มีของมาไหม
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยของพี่
ผมดิพี่ ครับ
เมื่อกี้บอกไม่ใช่
อืม ไปพี่ เข้าไปเข้าน้ำมันพี่
เนี่ยที่ดูยังอยู่เลย
รูดม้า
เข้ามาแค่นี้
เนี่ยไม่มี
มีของมาเท่าไหร่
กี่เมตรอะ
อันผมไม่มีจริงๆพี่แม่ของผมพี่
อ้าวอยู่ในถุงของพี่
เออ
ผมเจอ
บัตรประชาชน
ผมผมอัดคลิปอยู่นะ
บ้านประชาชนของผมพี่
อ้าวแล้วมันจะอยู่ในถุงได้ไง มีกี่เม็ด
เม็ด เนี่ย มีกี่เม็ด
มีกี่เม็ดเอาตรงๆนี่
ฮะ
มีกี่เม็ดพี่
สี่
มีสี่เม็ดเอาที่ไหนมา
ครับ ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
ซื้อที่ไหนมา
ผมบอกกับพี่ทำไมทำไมล่ะ
อ้าวพี่ไม่ไม่มีติดต่อรองนะ
อันนี้พี่
มีไหมมี
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน
แล้วพี่แค่นี้แหละ
อยู่เฉยๆ
ครับ
ขี่มามาทำไมเนี่ยลักของเปล่าเนี่ย
ทีมน้องมันเนี่ยพี่น้องโซ่มันรุ่นประจำพี่เรื่องเช่นเนี่ย
เรารักของหรือเปล่า
ไม่รักครับ
มีของอีกไหม
ไม่มีพี่มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมใส่นอนไงอยู่นอนอยู่ในคารังด้านที่จุกน้ำท่วมมันโกยหิน น้ำมัน
ไม่รู้ว่าเรามีสิ่งของผิดกฎหมายเราก็ต้องโดนจับอ่ะ ตำรวจปล่อยผ่านไม่ได้หรอก มีไหมมีของอีกไหม
ไม่มีแล้วพี่มีแค่นี้แหละ กินพี่ คอกลมไม่ใช่เลย
มีเสื้อด้านใน
มีทำไมมีกระเป๋าเอาเสื้อคอกลมไม่ใช่เลย
เราจะอ้างว่าถุงไม่ใช่ของเราไม่ได้เพราะในถุงมีบัตรประชาชนที่อยู่
ครับพี่
แล้วเมื่อกี้ผมผ่านไปรอบหนึ่งแล้วพี่ก็ถือถุงนี้อยู่ ถูกไหม
ครับพี่
ไปงั้นเดี๋ยวผมนำตัวไปโรงพักครับ